รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์สนใจลงทะเบียนได้ที่ 025395512 หรือทาง www.wisethailand.com
กลับมาดูแรงบันดาลใจกันนะคะในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะรวยด้วย eBay มีหลากหลายท่านเลยค่ะที่ประสบความสำเร็จกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีอีก2ท่านนะคะที่เป็นตัวอย่างแล้วก็จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะท่านแรกค่ะทางด้านของคุณชายคุณภูมิพัฒน์ภูทองธีระพิสิทธิ์นะคะและอีกท่านหนึ่งคุณมิ้นค่ะคุณเทศสิทธิ์มหาทัพนั่นเองค่ะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณชายและคุณมิ้นนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์วันนี้เป็น2หนุ่มนะคะอาจารย์
ครับ
ครับ
โจค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจนะคะเริ่มกันที่คุณชายก่อนดีกว่านะ
ครับ
ครับผม
คะคุณชายมาทำธุรกิจบน eBay ได้อย่างไรตอนนี้ทำเป็นหลักเลยหรือเปล่าหรือว่าทำงานประจำไปด้วยคะ
จริงๆแล้วผม ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการ เปิดสำนักงานทำเรื่องประกันภัย
อืม
อืม
คือโดยส่วนตัวเนี่ยสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แล้วก็สอบหาเรื่องการทำอีคอมเมิร์ซอยู่
ค่ะ
พอดีว่าไปเจอเว็บของอาจารย์โจ แล้วก็ไปดู YouTube ครับ
ค่ะ
ก็เลยสมัครมา preview ดูแล้วก็ไปเรียน
อืม ค่ะ
เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วแล้วก็ได้ไปเรียน eBay แล้วก็ได้ลงมือทำ eBay
อืมลงมือทำตั้งแต่พอเรียน
ที่เจออาจารย์ พอเรียนปุ๊บก็ทำเลยครับ
คอร์ส preview จบเลย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมนะคะก็เริ่มต้นเร็วเหมือนกันนะคะอาจารย์โจ
ใช่ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเซต
<laughs> ค่ะ
ครับ
ได้เร็วมากครับ
ค่ะแล้วก็ต้องรวดเร็วด้วยนะคะคือถ้าทำธุรกิจแบบนี้มันต้องไฟแรงน
ใช่
ใช่ครับ
ิดหนึ่งนะคะแล้วก็ตั้งใจตั้งแต่แรกแบบนี้
ครับ
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเนื่อง
ครับ
คุณมิ้นท์ล่ะคะ
ครับผมก็
ครับ
จริงๆเมื่อ 3 ปีที่แล้วอะครับผมเป็น educational consultant หรือพูดง่ายๆเป็นเซลล์ขายคอร์สภาษาอังกฤษอยู่ที่
ค่ะ
Wall Street มาก่อนนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นประจวบเหมาะกับเป็นช่วงที่เสื้อแดงเขาปิดสยามผมอยู่สาขาสยามทาวเวอร์พอดีที่
อืม
Wall Street นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือยอด target รับเดือนละกับก็ล้านนะครับแล้วตอนนั้นมันขายไม่ได้
อืม
ขายไม่ได้จริงๆเพราะว่าปิดสวนลุมปิดอะไรหมดเลย
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือเราได้เป็นจดหมายทางอีเมลมาแฟนผมได้รับ
ค่ะ
ครับก็คือเป็นตอนแรกนึกว่าเหมือนเป็นสแปมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นพวกธุรกิจขายตรงเยอะมาก
อา ค่ะ
ก็แฟนบอกฟรีนะไปฟังที่ลาดพร้าว77ตอนนั้น
อืม
ค่ะ
ก็เลยลองไปฟังดูพอฟังแล้วก็ปิ๊งไอเดียก็เลยรู้สึกว่าน่าลองเพราะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
เพราะตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีไปทำงานอยู่ด้วยคือสถานที่ไม่เอื้ออำนวย
ใช่ ใช่ครับใช่ก็เลยตอนแรกทำเป็นพาร์ทไทม์ก่อน
นะคะ อา ค่ะ
นะครับคือตอนแรกไปเรียนไปฟังปุ๊บก็ คิดว่าจะเรียนหรือไม่เรียนดีแต่ผมคิดว่าต้องลุยแล้วแหละเพราะณจุดนี้มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ลองดูสักตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่า ของคุณมิ้นเองก็ถือว่าพลิกวิกฤตของเราเลยนะตอนนั้นน่ะที่บอกว่า
ใช่ใช่ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ
ขาดรายได้ไปเลยใช่ไหมคะให้เป็นโอกาสตรงนี้
ใช่ครับชีวิตเปลี่ยนจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เสริมนิดหนึ่งครับอย่างน้องมิ้นเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมากเพราะว่าอาจารย์บอกอะไรทำอย่างนั้นเลย
อาจารย์โจ ค่ะ อา
เป็นคนที่พออาจารย์สอนไปไม่เกิน3ชั่วโมงนำสินค้าชิ้นแรกขึ้นขายทันทีเลย
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็โทรคุยกับอาจารย์ตลอด
อืม ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าการโทรคุยกับอาจารย์ทำให้สามารถที่จะแก้ปัญหาทีละชั้นทีละชั้นไปได้ครับผมครับน้องมิ้นเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
อืมค่ะ
ครับคือ
ค่ะ
ครับ
ผมมองว่าคือเรียนทุกอย่างเราเรียนได้ครับแต่เราจะสำเร็จไหมผมว่าเราต้องมีโค้ชที่ดีด้วยแล้วผมบอกเลยว่าอาจารย์โจเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่มีอาจารย์โจผมบอกทุกวันนี้ผมก็คงยังออกจากงานประจำไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ อืม
เพราะว่าอาจารย์โจนี่คือเป็นโค้ชแล้วโทรไปอาจารย์ไม่เคยรำคาญบางทีเราเกรงใจด้วยซ้ำแต่ปัญหาที่เราเจอตอนนั้นอ่ะบางทีเราต้องการ คนปรึกษาตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วโทรไปอาจารย์โจไม่เคยแบบเอ้ยมึงโทรมาทำไมยังไงอะไรเงี้ยไม่มีครับอาจารย์เฮ้ยว่าไงมิ้นว่ามาเลยว่ามาเลยอะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะพร้อมจะแก้ไขปัญหาให้อืม
ผมก็ ใช่ครับใช่ครูแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นครูที่ประเสริฐและหาได้ยากมากๆครับ
โอ้โฮนะคะและนักเรียนเยอะมากด้วย
ขอบคุณครับ
ใช่ผมจำได้เลยวันแรกที่เรียนนะผมครั้งแรกสินค้าแรกที่ผมเรียนเพื่อลงขายเนี่ย
นะคะในตอนนี้ ค่ะ
ผมลงเหรียญบาท
อืมโอ้โฮอันนี้เป็นสินค้ายอดฮิต <chuckles>
นะครับลงที่ศูนย์ ใช่เหรียญบาทเล็กๆนะเมื่อ3ปีที่แล้ว
ค่ะ
ประมูล7วันเริ่มต้นที่ 0.01 เซนนะครับ7วันจบไปที่ประมาณเหรียญกว่า
ค่ะ อืม
อืม
นะครับผมก็แบบเป็นไปได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือของบางอย่าง
ค่ะ อา แต่ว่ามูลค่ามันน้อยมากเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับอย่างฝา
อืม
อา
เบียร์
ครับเป็นช่องทางใหม่
สิงห์ฝาเบียร์ลีโอ
ค่ะ
ที่
ไปเก็บมาก็ขายได้อะไรอย่าง
คน
อา
เงี้ยครับหมายถึงว่าตอนนั้นเรามองว่าเฮ้ย
พอมีช่องทางใหม่แต่สินค้าของไทยเป็นที่ต้องการของตลาดโลกเยอะ
มุมมองเราเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
ครับก็เลยลองก็เลยลุยเลยครับ
มาก
ครับ
อืมนะคะประมาณ3ปีใ
อืม
ใช่ครับใช่
ช่ไหมคะอย่างคุณชายเองก็2ปี
ครับผม
ครับ
ด้วยกันนะคะอย่างตอนแรกของเรานี่เริ่มต้นกว่าจะไปหาสินค้าอะไรนี่ตะกุกตะขักไหมคะ
ครับ อ๋อไม่ครับเพราะของผมมีสินค้าเรียกอะไรอะสะสมคือผมจะมีพวกคือบริษัทประกันเนี่ยเขาจะมีของชำร่วยให้ผมทุกปีใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเก็บสะสม
อา
ไว้ไม่รู้ว่าทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาพวกนี้มาลองขายก็ขายเป็นแบบ
อ๋อ
พอลงปุ๊บมันก็ขายแบบฝรั่งบางทีเขาก็เห็นแบบเช่นพวงกุญแจแปลกๆของบริษัทประกันต่างๆเนี่ยอย่างของวิยะแจกมาผมก็เอาไปขาย
ค่ะ ค่ะ
อื
อืม
เขาก็ซื้อไปกัน
ม
ค่ะ
อืม
ครับคือของมีเยอะที่บ้านเพราะว่ามันเก็บไว้เป็นคือห้องที่บ้านผมจะมีเขาเรียกว่าจะมีห้องเก็บของไว้ห้องนึงเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับของแจกเนี่ยนะคะ
เพราะมันเยอะมาก ทุกวันนี้ยังขายไม่หมดเลยครับ ทุกวันนี้ยังขายไม่หมดเลยครับ
<laughs> เอาไปทำรายได้เสียเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
สำหรับของชำร่วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาของชำร่วยจากงานแต่งงานมาขายได้ด้วยนะครับ
เออ ค่ะ อ๋อ
แล้วของชำร่วยแต่งงานแต่งงานเท่าที่เราทำมาขายดีฮะขายดีใช่
มี story ด้วยนะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราบอกด้วยเป็น limited edition
ค่ะ
ทำมาสมมุติว่า500ชุดเราไม่ทำเพิ่ม
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้แต่งบ่อยๆนะครับเราสามารถที่จะบอกลูกค้าอย่างนั้นได้ด้วยนะ
ถูกต้อง ค่ะ
ครับ
โอ้โฮนะคะแต่ละคนก็มีประเด็นที่แบบจุดประกายนะคะแตกต่างกันไปแต่ว่าอะไรที่มันทำให้เรายังคงที่จะ
ครับ
เลือกธุรกิจแบบนี้นะคะเป็นการสร้างรายได้หลักให้กับเราต่อไปในอนาคตเรามั่นใจอะไรบ้างคะ
ส่วนตัวผมเนี่ยคือแรกๆที่เราเริ่มขายก็เป็นพวกของสะสมของเราใช่ไหมแต่พอมาจับจุดจริงๆเนี่ยคือสินค้าที่เรามีอยู่
ค่ะ อืม
คือผมเคยมองว่าอย่างอยากจะเปิดร้านค้าหรือมีธุรกิจตัวเองเนี่ยอย่างเช่นผมอยากจะมีเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นเปิด
ค่ะ อา
เป็นที่แบบว่าเป็นแฟรนไชส์ของใครสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
คือเราต้องใช้เงินทุนเยอะ
อ๋อค่ะ
นี่ผม ก็ลองเอาของพวกซูเปอร์มาร์เก็ตมาลงขาย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันขายได้แล้วก็ขายดี
อืม
ขายดีตรงที่ว่าแบบว่า ทุกวันเนี่ยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่คือเราต้องไปซื้อของ
ค่ะ
ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยทุกวัน
ค่ะ อา
คือเราไม่จำเป็นต้องไม่ต้องมีเซเว่นอีเลฟเว่นเอง
ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่ต้องซื้อสินค้ามาสต็อกที่บ้าน
ค่ะ
คือวันนี้เช้าตื่นมาเนี่ยก็มานั่งดูว่าเรามีออเดอร์อะไรมาบ้าง
อานะคะ
ก็จดออเดอร์ไปแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็
อ๋อ
แพ็คขอ
ค่ะ
งก็ วันรุ่งอีกวันหนึ่งก็ไปส่งของที่ไปรษณีย์
อืม
เป็นอย่างเงี้ยจะหมุนเวียนกันอย่างนี้ทุกวัน
ค่ะ
รายการว่าทุกวันเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นร้านค้าย่อยๆที่
ค่ะ
เรามีแต่ว่าเรามีลูกค้าอยู่ที่อเมริกาที่ยุโรป
อืมนะคะ
แต่เป็นสินค้าบ้านเรานี่เลยทั้งหมด
สินค้าของชายที่บอกบ้านเราจริงๆนะคะ
อืม
ครับ
อืม
โอ้โฮหน้าตาคุ้นๆกันมากเลยค่ะอาจารย์โจ
ครับ
เออเอาไปขายต่างประเทศได้
ที่บ้านเขาหายากครับ
อา <laughs> ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างงี้ก็คือเป็นยา
ครับ
ครับ
เออครับ
ใช่ไหมคะเป็นโลชันนะคะ
อาโลชั่น
ครับ
ทา
ครับ
เออบ้านเราไม่มี
คือ ผมเข้าใจนะผมมีเพื่อนอยู่อเมริกาเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีเซเว่นอีเลฟเว่นเกลื่อนกลาดเหมือนบ้านเรา
อืม
คือเขาไม่ว่าเดินไปปากซอยแล้วเจอไม่ใช่นะ
ค่ะ
เขาจะต้องนั่งรถไปอีกเมืองหนึ่งไปห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเขาจะมีวอลมาร์ท
ค่ะ ค่ะ อา
ซึ่งแบบเขาจะต้องใช้เวลานาน
ห้างใหญ่มาก ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราส่งไปอย่างเงี้ย
ถึงก็
ไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านเลย
อืม
อืม
เขาไม่ต้องแล้วถูกกว่าที่เขาต้องขับรถไปซื้ออีกเมืองหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
และสินค้าแบบนี้เราก็มีอยู่ตลอดเวลาคือคุณชายเองอยากจะมีร้านอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองแต่ครั้นจะไปลงทุนนะคะก็ใช้เงินจำนวนเยอะเลย
มีตลอดเวลาครับ ครับ ต้ องอาศัยคนเยอะด้วย
ต้องอาศัย
ครับ
แต่อันนี้ทำคนเดียวจบครับ
คนเยอะแล้วลูกค้า อาใช่ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่บอกว่ามั่นอกมั่นใจว่าเลือก
ครับ
ครับ
ในการทำธุรกิจออนไลน์นี่แหละนะคะ
ครับผม
ก็ผมมีลูกค้าเหมือนกับชัยเลยนะครับเพราะว่าทำไมครับบางทีเขาบอกว่าเขาอยู่กลางทะเลทรายครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างพวกอาริโซนานะครับหรือว่าแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเป็นแถวลาสเวกัสเขาบอกว่าเขาไกลมากเลยเขามาซื้อของเราไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านแต่พวกฝรั่งจะเตรียมการซื้อมาก่อน
อืม ค่ะ อืม
ครับ
นะครับสมมติเขาอยากจะได้อะไรเขาจะ
ค่ะ
list รายการเขาก็ซื้อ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 เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮตราบใดที่การไปรษณีย์ยังไปถึงนะคะใน
ครับ
ครับ
ทุกจุดการทำธุรกิจออนไลน์ได้แน่นอนใช่
ยังอยู่ได้ใช่
ครับ
ไหมคะ
ไปรษณีย์เราเร็วมากต้องบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ส่งวันนี้ตอนเย็นเขาก็ขึ้นเครื่องเลยนะครับ
ครับ
เออค่ะ
จริงๆวันรุ่งขึ้นก็ถึงนู่นละ
ใช่
อืม
แต่มันจะช้าตรงที่ว่าเขาจะอยู่ในกระบวนการจัดส่ง
ค่ะ
ก็ประมาณ 7 วันถึง15
ต้อง
วันเท่านั้นเอง
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันแล้วด้วยนะคะในเรื่องของการขนส่งนะคะไปที่คุณมิ้นค่ะตอนแรกเราเริ่มจากเหรียญบาทนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
ใช่ครับ
เล็กๆแล้วค่อยๆเติบโตมาได้ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วอาจารย์โจอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า จะขายหมายถึงว่าต้องขายอะไรแต่อาจารย์โจเขาจะสอนวิธีหาเหมือนสอนเราตกปลาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องขยันหาทีนี้แหล่งที่เราจะหามันก็มีอยู่หลายแหล่งในเมืองไทยนะครับคลองถมสนามหลวงจตุจักรคือหลายๆอย่างทีนี้เราก็ต้องหาข้อมูลก่อน
ค่ะ อืม
ว่าเราควรจะขายอะไรราคาเท่าไหร่แล้วเราก็ไปเช็ค
อืม อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเราอาจจะคุยกับร้านโดยการขอร้านเขาถ่ายรูปมาก่อนก็ได้ดีลเขาเลยว่าเนี่ยเราจะขายออนไลน์นะขายได้แล้ว
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวมาซื้อคุณมันก็ win-win ทั้ง
อืม
อืม
คู่
ค่ะ
อืม
ครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะพลิกนิดนึงตรงที่ว่าคือช่วงแรกๆผมขายของเพื่อสร้าง feedback ก่อนตอนนี้ก็ยังขายแต่
อืม
100% เนี่ยตอนนี้อัตราส่วนผม 90% เนี่ยผมซื้อมาขาย
อืม
อืม
นะครับซึ่งจะเป็นใช่ครับใช่ใช่
ค่ะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ซื้อมาขาย
อืม
เพราะว่าคือก็แล้วแต่จะเอาตามอย่างก็ได้นะครับคือผมเป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจ
ค่ะ อืม
มานั่งแพ็คของมานั่งถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยลักษณะแบบซื้อของมาขายดีกว่าโดยที่
ค่ะ ค่ะ อืมๆ
สินค้าที่ผมเช็คแล้วแบบส่วนใหญ่ทำกำไรค่อนข้างเยอะก็จะเป็นประเภทของสะสมเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อืม
นะครับหรือเป็นพวกจิวเวลรี่ก็ได้
อืม
พวกแหวนพลอยหรืออะไรอย่าง
อืม
นะคะ
เงี้ยครับ
อืม
ครับทำกำไร
อย่างของ
ครับ
ในลักษณะของ
อืม
ใช่ครับครับ
คุณชายก็จะเป็นแบบแหวน
ใช่ครับ
เงินอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ครับอันนี้มันจะเป็นแหวนเฉพาะ
ไหมคะ
อืม
กลุ่มแบบว่าเป็น
ค่ะ
อืม
พวก
แขวนหัวกะโหลก
เป็นพวกเขาจะเน้นคนที่ใส่พวกนี้จะเป็นพวกบิ๊ก
อืม
ค่ะ
ไบค์ครับ
อ๋อ
พวกขับฮาร์เลย์
ค่ะ
อืม
ขับแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเ
อืม
หนักเหมือนกันนะคะสินค้า material มันอา
ขาจะใช้ ใช่เพราะเงินมันเยอะแล้วมันหนา
อืม
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ทำเงินใช้ได้เลยแล้ว
แบบนี้ ค่ะ
แหล่งเงินเราก็รู้อยู่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมมีเยอะแยะ
ค่ะ
อืม
อา
ครับผม
อืม
ฮะ
ครับ
แบบนี้นะคะ
ขายได้ขายดีครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ค่อย
แล้วก็การเสริมนิดหนึ่งนะครับอย่างมิ้นท์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นตัวตนของเขามากเลยจริงๆเขาชอบของแบบว่า
ค่ะ
อะไรล่ะที่แบบมีแบรนด์ของแบบว่า มีราคาหน่อยไฮโซ
ครับ
ค่ะอื
หน่อยใช่ไหมครับแล้ว
ครับครับ
มๆ
มิ้นท์ก็ไปดูปรากฏว่าเจอว่าใน eBay เนี่ยถูกกว่าก็
ใช่
ค่ะ
เลยแทนที่จะขายออกไปก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยซื้อกลับเข้ามา
ใช่ใช่
อื
ด้วย
ครับ
ม
แล้วปรากฏว่ามาขายในไทยก็ได้กำไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อา
แหล่งในไทยก็จะเป็นพวกแบบมันจะมีเว็บบอร์ด
ค่ะ
community หลายหลายที่นะที่เขาขายเป็นพวกของสะสม
ค่ะ อืม
เขาคุยกันอะไรเงี้ยหรือแม้แต่พวกโมเดลทำมือหรือว่าเป็นพวกโมเดลที่แบบเป็นมียี่ห้อนะครับซื้อมาขายในไทยก็ทำกำไรได้ไม่น้อยเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้โฮแต่ว่าของคุณมิ้นเองนะคะคือตอนแรกเราพลิกวิกฤตมาให้เป็นโอกาสแล้วแหละในระหว่างทางล่ะคะมันมีอะไรต้องพลิกแล้วก็มีวิกฤตอะไรที่เราต้องแบบฝ่าฟันไปด้วยหรือเปล่า
เอ่อ วิกฤตเหรอครับมีครับอย่างแรกเลยคุณแม่
อืม อา
คุณแม่คุณยายเพราะว่าที่บ้านนี่คือทุกคนเป็นพนักงานบริษัทคุณยายรับราชการมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครสนับสนุนเลยว่าคือจริงเอางี้ครับเริ่มจากวันแรกที่ผมไปฟังอาจารย์โจเนี่ย
อืม
อืม
ผมแบบตื่นเต้นมากเลยอะแบบว่ามาเล่าให้คุณแม่ฟังที่บ้านแม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อยู่ทำรายได้อย่างนี้คุณแม่มองหน้าทำหน้าเจ๊งบอกเวอร์
ค่ะ อา
อะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าคุณแม่คุณยายไม่สนับสนุนให้ผมออกจากงานเพื่อมาทำตรง
อา ค่ะ
อืม
นี้เลยแล้วเขาก็มองว่ามันไม่มั่นคงอย่างแรง
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มองว่าอย่างนั้นผมกับแฟนก็เคยมองแบบนั้นเหมือนกันแต่พอมาลองทำแล้วเราได้จับต้องเงินเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสตรงนี้และไม่เคยได้เข้ามาเรียนรู้แบบ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลึกๆว่ามันทำเงินได้จริงๆนะครับบวกกับมีโค้ชที่ดีด้วยผมบอกเลยว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดเลยแต่ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินถ้าเราแบบมีความตั้งใจ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละครับก็คืออุปสรรคก็คือคุณแม่กับคนรอบ
อืม
อืม
ข้างเนี่ยเพราะเขาไม่คิดว่ามันของจริงพูดง่ายๆแต่ว่ามันทำเงินได้จริงๆ
อืม
ใช่
อืมนะคะ
ครับก็ขอคุณแม่พิสูจน์ว่าแบบตอนช่วงแรกๆผมบอกคุณแม่ว่าขอ3 เดือนถ้ารายได้หมายถึงกำไรผมอย่างเดียวนะไม่ฮิต30,000ผมจะกลับไปสมัครงานประจำแล้วตอนหลังผมก็ทำได้จริงๆ
ค่ะ อื ม ค่ะ
คุณแม่กับคุณยายทุกวันนี้แทนที่จะถามว่าหางานทำหรือยังลูกคุณพ่อ
หาของหรือยังลูก <laughs> อ๋อ
คุณแม่ถามว่าขายได้เท่าไหร่เป็นไงขายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันพลิกไปเลยครับอะไรประมาณนั้น
อา ค่ะอา
ครับ
ผมว่าชัยก็น่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องที่ตอนเราเริ่มเหมือนกันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเริ่มเนี่ยอุปสรรคของผมมันจะเป็นเหมือนกับ ตอนนั้น พอเริ่มขายเนี่ย
ครับ
มันจะมีช่วงที่เราบ้านเราน้ำท่วมใช่ไหม
ค่ะอ้อเจอ
อืม
ปรากฏว่าส่งของไปเนี่ย
กันหมดเลยนะคะ อืม
ของตีกลับมาที่บ้านครับ
ค่ะอ้าว
เราก็ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไร
ค่ะ
ปรากฏว่าไปรษณีย์ไม่ส่ง
อืม
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเครื่องบินเราไปไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ครับก็จะมีหลายๆส่วนคือของที่ส่งไป
ค่ะ
อืม
ก็ลูกค้า complain ว่า
อืม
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 ของเขาเรียกอะไร มีตำหนิอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ทุกรายนะครับก็มีบางรายเช่น
อื ม ค่ะ
อย่างผมเคยส่งขวดโค้กไป
ค่ะ
อืม
อยู่ขวดหนึ่ง
อาไหนขอ
อืม
อันแต่นี่ของคุณ
แต่เป็น
อา
ของคุณวินนะคะขอยืม
โค้ กที่เขาเรียกอะไรเป็นข
อืม
<chuckles>
องสะสมฮะ
ค่ะเออ
อืม
ลูกค้า complain เรียกว่า
อืม
ต่อว่ามา
ๆค่ะ
แพ็
อืม
ยังไงคะ
คเราแพ็คไม่ดี
อื
เราก็ยอมรับ
เออ
ม
ค่ะ
เพราะมันแตก
อ๋อค่ะ
อืม อ๋อ
ก็เป็นบทเรียนว่าเฮ้ยถ้า เราขายสินค้าที่เกี่ยวกับที่มันมีน้ำหรือว่าที่มันแตกง่ายเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะต้องแพ็คให้ดีแล้วก็การกระแทกอย่างดีเราก็ต้องเรียนรู้ว่าการแพ็คเนี่ย
ค่ะ อา
ต้องแพ็คยังไงแพ็คยังไงให้มันดีอะไรเงี้ยคือตอนแรกอาจารย์โจแนะนำแล้วว่าให้ทำยังไง
ค่ะ อืม ค่ะอืม
แต่ผมก็คงไม่แตกอาจารย์ไปงี้แหละ
ค่ะ
ปรากฏว่า <laughs> อีก2 อาทิตย์มาเลยครับ
อ๋อ
ลูกค้าถ่ายรูปมาเละเลย <laughs> ครับ
ค่ะ เออนะคะก็เป็น ที่เราจะต้องมีการปรับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
กับตัวร้านของเราค่ะ
ขอเสริมตรงนี้นิดนึงครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือตรงนี้เป็นทางแยกเลยนะครับระหว่างคนรวยกับคนธรรมดา
ครับ
ทำไมรู้ไหมครับถ้าคนรวยเวลาเกิดปัญหาขึ้นปั๊บเนี่ยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ต้องคิดเลยว่าเรื่องนี้เราเป็นต้นเหตุได้ยังไง
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าของแตกปั๊บถ้าเราไปโทษไปรษณีย์ปั๊บเราไม่ปรับปรุงการแพ็คของเรา
ใช่
ค่ะอา
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยเราเป็นต้นเหตุเรื่องนี้ยังไงพอนึกไปทีสงสัยว่าแพ็คไม่ดีพอพออย่างนี้
ครับ
อืม
ปั๊บเราพัฒนาพอต่อไปอัตราการสูญเสียก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่โทษลูกค้าเราจะไม่โทษ
ครับ
ไปรษณีย์นะครับเราจะนึกถึงตัวเราว่าเราทำ
ค่ะ อืม
คือช่วงหลังเนี่ย
ผิดพลาดตรงไหนครับ
ลูกค้าให้ feedback ผมมา จะมีคำชมเกี่ยวกับเรื่อง packaging
นี่
เป็น
อื
<chuckles>
professional
ม อื
ค่ะ
packaging เลย
นี่
ม
ครับเพราะว่าเราจะแพ็คกล่
ค่ะ ค่ะ
องอย่างดีไปให้เลย อย่างเช่นสินค้าอย่างเช่นยกอย่างอย่างสินค้าเล็ก
เออ
ๆ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับอา
ผมก็ใส่กล่องเป็นกล่องกระดาษไปเลยนะครับ
เออ อ๋อ ค่ะ
อืม
ลูกค้าก็เขียนว่า
เออ
professional packaging เลย
อ๋อค่ะ
อืม
คือเขาก็เพราะว่า
นี่ถือว่า
feedback แต่ละตัวเนี่ย
ค่ะ
ผู้ซื้อรายอื่นเขาสามารถเข้ามาอ่านได้
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเล็กๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
เหมือนกันนะคะคือกลายเป็นว่าได้รับคำชมมา
ครับ
ครับ
ในที่สุดนั่นเองนะคะธุรกิจแบบนี้ต้อง
ครับ
อาศัยความมั่นอกมั่นใจนะคะในการที่จะไว้วางใจกันเพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากันกับคนได้ทั่วทั้งโลกนะ
ใช่
ใช่ครับ
คะเราก็นอกจากทำการบ้านมาดีแล้วต่างๆทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเราก็ต้องแหม smooth ไปได้ทั้งขั้นตอนกันด้วยนะคะ
ใช่
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือแน่นอนแหละค่ะต้องมีโค้ชนะคะคอยให้คำปรึกษาเพราะว่าแต่ละกระบวนการมันก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะทิ้งท้ายกันไว้ให้ทางด้าน
ใช่ครับ
พี่ชายก่อนละกันนะคะ
ครับ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่บอกว่าสนใจนะคะอยากจะเริ่มทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างใน eBay บ้างคะ
ครับผม สำหรับธุรกิจโลกออนไลน์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นโอกาสของ พวกเราทุกคนสำหรับคนไทยที่จะดึงเงินตราต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อา
เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่คือเมื่อก่อนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า จะค้าขายกับฝรั่งเนี่ยโอ้โหต้องเก่งภาษาอังกฤษ
ค่ะ
จะต้องเปิดอินวอยจะต้องโอ้โหแบบขั้นตอนกระบวนการค้าเนี่ยมันซับซ้อนยุ่งยากมาก นะฮะ
ค่ะ
ผมอ่านหนังสือ eBay เล่มแรกเนี่ยรู้สึกจะเล่มเดียวกับอาจารย์โจเพราะอาจารย์โจเคยบอกผมว่า ผมอ่านเล่มแรกนะครับอ่านมาหลายปีจนกว่ามาเจออาจารย์โจเนี่ยแล้วถึงได้ลงมือทำจริง
ค่ะ อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้โหมันห่างไกลจากตัวเรามาก
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นไปได้แล้วก็ลูกค้าเราเนี่ย เป็นเขาเรียกเป็นคนต่างชาติแล้วเราก็ค้าขายแบบ
ค่ะ
คือเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษคือผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ
เออ
แต่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่
อา ค่ะ
อะไรหลายอย่างเรามีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการสื่อสารที่ค่อนข้างจะ
อา ค่ะ
ง่ายทุกวันนี้ก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ
อา ทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราค่อยๆปรับตัวนะคะทำสิ่งที่เราฝันไว้ให้เป็นจริงนั่นแหละ
ใช่ครับ ครับ
นิดหนึ่งค่ะคุณมินฝากไว้สั้นๆเลย
ก็ครับ อยากให้ลองคิดเล่นๆว่า เราอยากจะมีธุรกิจของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เอาแค่สมมุติว่าอยากจะขายน้ำปั่น
ค่ะ
เรายังต้องลงทุนหมื่นสองหมื่นแต่ทำ
อืม
eBay ผมบอกเลยว่ามันมีวิธีที่ทำให้คุณเนี่ย เรียกว่าลงทุนน้อยมากๆแล้วก็เสี่ยงน้อยที่สุดด้วยโดยที่คุณต้องมีโค้ชที่ดีนะครับก็อยากให้มาลองดูเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันทำไม่ได้จริงหรือว่ามันเป็นธุรกิจที่หลอกลวงอะไรยังไงหรือเปล่าผมยืนยันเลยครับด้วยเกียรติลูกเสือสามัญ
<chuckles> ยก3 นิ้ว
<laughs> ครับว่าคือมัน
ค่ะว่ามันทำได้จริง
ครับมันทำได้จริงๆแล้วมันเห็นเงินจริงครับแล้วก็
นะคะ อืม
ทุกวันนี้มีผมทำธุรกรรมผ่าน แค่ iPhone หมายถึงแค่สมาร์ทโฟนอยู่ที่ไหนก็ทำได้ครับ
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาตื่นเช้าไปเจอรถติดวันหยุดผมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดเสาร์อาทิตย์ไปแย่งโรงแรมคนอื่น
ค่ะ อา
คือทำที่ไหนเมื่อไหร่แล้วเราก็มีอิสระทั้งงานการเงินแล้วก็เวลาด้วย
นี่เลยนะคะสรุปให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะใครที่สนใจไปเริ่มดูกันที่การอบรมฟรีนะคะครั้งต่อไป
ครับ
23 มีนาคมอย่างที่ขึ้นรายละเอียดด้านล่างจอนี้นะคะวันนี้เสียดายค่ะเวลาน้อยเหลือเกินนะคะต้องขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการแชร์ประสบการณ์ของเราวันนี้นะคะทั้ง
ครับ
คุณมิ้นท์เชษฐสิทธิ์นะคะแล้วก็คุณชายภูมิพัฒน์และขอบคุณอาจารย์โจด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งหมดนะคะพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ